เราก็มัดเอากับต้นไม้นี่แหละ เถาวัลย์ในป่านี่เหนียวมากๆเลยนะครับผมใช้แทนเชือกได้สบายมากๆเลย ถ้าเราเลือกเป็นนะครับผม ทนมากนะครับเถาวัลย์ป่าเนี่ย วิธีมัดก็มัดไม่ยากนะครับผมมัดง่ายๆนี่แหละตามที่เราถนัด นี่ มาตามที่เราถนัดเลยขอให้เขาอยู่นะครับผม เกาะไว้ก่อนของใช้อยู่ในนี้แหละ มีถุงเล็กถุงใหญ่นะครับ ที่ผมมีถุงผ้าไว้ก็เพราะว่า ในป่านะมีความชื้นนะครับยิ่งช่วงฤดูฝนเนี่ย ของที่ใส่ก็ต้องเป็นถุงผ้าเพราะว่าเขาจะดูดซับความชื้นดีมากนะครับ นี่แหละอยู่ป่าประจำเนี่ยจะรู้เลยนะครับผมการเตรียมตัวเนี่ย ห้อยไว้ก่อน ห้อยไว้ก็ให้เขาโดนอากาศนะครับเวลาลมอะไรเขาจะได้พัดแล้วก็จะได้ทำให้เขาแห้งง่าย นี่ก็เป็นถุงอุปกรณ์เครื่องนอนนะครับมีเสื้อผ้าอยู่ในนี้ด้วย นี่ก็ไม่ใช่ถุงเครื่องนอนธรรมดานะครับผมนี่ก็เป็น หมอนได้ด้วยเวลานอนก็ใช้ทำเป็นหมอนนะครับเนี่ย เราเอาผ้าห่มออกแต่ยังมีเสื้อผ้าอยู่ข้างในนะครับผม เวลานอน จะใช้เสื้อผ้าที่เราใช้นี่แหละนะครับผมใส่ในผ้านี้แล้วก็ทำหมอนนะครับผมเอาใส่ในเปลอย่างเงี้ยแล้วเราก็หนุนนอนนะครับ จะทำให้สบายเลยเวลาอยู่ในป่า วันนี้ก็ ผมจะมาหาไม้ ไปทำที่สำหรับห้อยของนะครับผม นี่ก็เป็นกิ่งไม้นะเพื่อนๆที่เรามองเห็นตามป่านี่แหละ ต้นไม้บางต้นเป็นต้นไม้ที่หายากแล้วก็ไม่ต้องตัดนะครับผม ถ้าเป็นต้นไม้หาง่ายนะครับเพื่อนๆตามภูมิประเทศมีเยอะนะเราตัดได้นะครับแต่ว่าต้นไม้บางต้นที่เป็นต้นไม้ยืนต้นที่เขา หายากนะครับผมไม่ค่อยมีเราก็ไม่ต้องตัดนะครับอันนี้ก็เป็นกิ่งนะครับผม ผมจะแยกเอาไปทำที่ห้อยของนะครับผม เวลาเรากางเต็นท์นะครับผม อยู่ป่าก็ต้องมีมีดพกติดตัวตลอดนะครับ ผมจะตัดเอาไปทำที่ห้อยของก่อน ตรงนี้เลยเป็นกิ่งเขานะครับผมเนี่ย นี่เพื่อน เวลาตัดไม้เนี่ย มีกิ่งเล็กๆแบบนี้เราไม่ต้องตัดออกนะเพื่อนๆเราจะเผื่อไว้ประมาณสัก ยาวหน่อยๆนะครับเพราะว่าใช้สำหรับห้อยของ จะตัดออกสักหน่อยนึงนะครับไว้ห้อยของ นี่ อยู่ป่าสำคัญเลย เราต้องรู้จัก ป้องกันตัวเองนะครับต้องรู้จักทำของใช้เอง เพราะว่าในป่าไม่เหมือนในบ้านนะครับ อยู่ในป่าในความสะดวกเนี่ยเราต้องจัดหาเองนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ก็ฤดูฝน ต้องเตรียมพร้อมตลอด ได้แล้วไปกันเพื่อน เดี๋ยวจะหาเถาวัลย์ไปด้วยนะครับ เถาวัลย์เอาไว้ผูกของ ในป่านี่ก็เถาวัลย์สำคัญเลยเพราะว่า เถาวัลย์ก็เหมือนเชือกนะครับ จะหาเถาวัลย์ก่อน นี่ผมเจอแล้ว เห็นเถาวัลย์ไหมครับเนี่ยเพื่อน เถาวัลย์เล็กๆนะครับผม ผมก็จะ ใช้มีดตัดเอานะครับผม อยู่ป่านี่สำคัญเลยนะครับ เราต้องเอาไปทำเชือก เวลาใช้มัดของในป่าได้ เถาวัลย์นี่เถาวัลย์ป่าเลยใช้แทนเชือกได้เลยนะครับผมเขามีความเหนียวมากเลย ดึงขนาดเส้นเล็กยังดึงยากเลยนะครับผมยังไม่ตัด เดี๋ยวจะดึงให้เขาขาด จะได้ยาวขึ้น โอ้ กว่าจะขาดให้นะครับผม นี่ ได้แล้ว พันไว้ก่อน เอาไว้ไปใช้ห้อยของ แค่นี้ก็ได้แล้วเชือกในป่าเห็นไหม อยู่ป่าหาเชือกง่ายๆนะครับจากธรรมชาติ นี่ก็จะตัดกิ่งไม้อีกต้นนะครับเพื่อน จะเอาไปใช้ประโยชน์นะครับผมตัดเฉพาะกิ่งเขานะครับเดี๋ยวเขาแตกใหม่ นี่ ตรงไหนมีกิ่งก็ ปล่อยไว้ยาวๆหน่อย นี่ วิธีตัด ไม้ใช้ก็ต้องมีง่ามมาเยอะนะครับเนี่ยเอาไว้ห้อยของ เห็นไหม ประโยชน์ของการใช้ไม้ในป่านั้นเพื่อนเวลาเข้าป่าเนี่ย ที่ห้อยของนะสำคัญเลย โดยเฉพาะกิ่งไม้ที่ตัดมาเนี่ย จะมีกิ่งเห็นไหม ก็ไม่ต้องตัดออกหมดนะครับผมนี่ เหลือไปเยอะๆหน่อยมีประโยชน์มากครับ โอเคได้แล้ว ไปเอาไปตั้งเต็นท์ก่อนที่ฝนจะมานะครับเพื่อน เถาวัลย์ด้วย เพื่อนๆผมก็กำลัง กางเต็นท์กันอยู่นะครับ กลัวฝนจะมา โอ้โห ขึ้นเขานะครับผมนี่เดินลำบากหน่อย เต็นท์ผมก็กางไว้เรียบร้อยแล้ว เต็นท์ก็กางไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่า กลัวจะไม่ทันฝน ก็เลยต้องไปตัดไม้มาทีหลังเพราะไม้นะเราปักทีหลังไม่เป็นไรนะครับเต็นท์นี่ต้องกางไว้ก่อน อาจจะได้ยินเสียงรถหน่อยนะครับเพราะว่าข้างล่างอ่ะเป็นทางที่รถผ่านนะครับผม ตัดผ่านป่าตรงนี้ไปนะครับ นี่ ไม้ก็ตัดได้ตามภูมิประเทศนี่แหละ เอามาใช้ ช่วงนี้ฤดูฝนก็ต้องเตรียมตัวไว้ตลอดนะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่เตรียมตัวน่ะฝนมาปุ๊บนี่จะไม่ทันเลยนะครับผมจะเปียก ไม่ใช่แค่เปียกอย่างเดียวนะครับบางทีฝนตกหนัก ตกก็ไม่ตกธรรมดานะครับถ้าอยู่บนเขาจะมีลมแรงนะครับผมบนเขานี่ลมจะแรงมากเลย ต้นไม้บางทีก็ บังลมได้นะครับแต่บังได้ไม่เต็มที่ละอองฝนเล็กๆจะสาดเข้ามาในเต็นท์นะครับ แต่ว่าเราก็จะเดี๋ยวก็จะคลุม ใช้ผ้ายางคลุมอีกทีหนึ่งนะครับผมเราก็ต้องเตรียมพร้อมไว้นะครับผมถ้าไม่เตรียมพร้อมไว้เนี่ย เวลาฝนมาเนี่ยลำบากเพราะว่าสัตว์มีพิษเยอะ ช่วงนี้ในป่านะครับฤดูฝนเนี่ยตะขาบงูแมลงป่องจะเยอะนะครับผม เพราะว่าใบไม้จะเยอะมากเลยใบไม้แห้งนะครับผมจะร่วงแล้วเขาก็จะซ่อนตัวตามใบไม้น่ะ เวลาฝนตกเนี่ย เขาจะชอบ มาซุกอยู่ตามเสื้อผ้าเรานะครับตามข้าวของเครื่องใช้เราเพราะว่าข้าวของเครื่องใช้ก็จะเป็น ผ้าห่มเป็นเป้เป็นเสื้อผ้าที่อุ่นนะครับเขาจะชอบความอุ่นๆหน่อย สัตว์พวกนี้เขาจะชอบที่อบอุ่นนะครับผม โดยเฉพาะเสื้อผ้าเป้อะไรรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเขาชอบจะเข้ามามุดอยู่ มดกัดแล้ว ผมก็เลยต้องเตรียมตัวไว้เวลาเราอยู่ป่าเนี่ยเราก็จะทำแบบนี้แหละ ป้องกันนะครับผมเราก็ห้อยของไว้สูงๆหน่อย เดี๋ยวจะมัด ผมก็จะทำง่ายๆนี่แหละนะครับมัดอันนี้ง่ายๆเนี่ย ไม้เนี่ยทำคานที่ห้อยของ มัดเลย เชือกก็หาได้ตามภูมิประเทศนี่นะครับผมเถาวัลย์ที่อยู่รอบตัวนี่แหละ ตามป่าที่มี ไม้ก็เนี่ยตัดมาแล้ว มัดเลย เถาวัลย์นี่แหละ เราก็มัดเอากับต้นไม้นี่แหละ เถาวัลย์ในป่านี่เหนียวมากๆเลยนะครับผมใช้แทนเชือกได้สบายมากๆเลย ถ้าเราเลือกเป็นนะครับผม ทนมากนะครับเถาวัลย์ป่าเนี่ย วิธีมัดก็มัดไม่ยากนะครับผมมัดง่ายๆนี่แหละตามที่เราถนัด นี่ มาตามที่เราถนัดเลยขอให้เขาอยู่นะครับผมได้แล้ว นี่วิธีมัดแค่นี้ก็แข็งแรงแล้วนะครับผม นี่แค่ห้อยเข้าของนะครับแค่นี้ก็ได้ กิ่งไม้ก็จะยาวเกินนะครับนี่ก็จะตัดออกหน่อยไว้ค้ำตรงกลางนี่นะครับผมให้รับน้ำหนักอีกทีนึง กะเอาก่อนประมาณนี้แหละ พอดีเลยนะครับผม แค่นี้ก็ได้แล้วใช้ไม้ค้ำไว้ ถุงข้าวของที่เราใช้ก็เนี่ย เกาะไว้ก่อนของใช้อยู่ในนี้แหละ มีถุงเล็กถุงใหญ่นะครับ ที่ผมมีถุงผ้าไว้ก็เพราะว่า ในป่านะมีความชื้นนะครับยิ่งช่วงฤดูฝนเนี่ย ของที่ใส่ก็ต้องเป็นถุงผ้าเพราะว่าเขาจะดูดซับความชื้นดีมากนะครับ นี่แหละอยู่ป่าประจำเนี่ยจะรู้เลยนะครับผมการเตรียมตัวเนี่ย ห้อยไว้ก่อน ห้อยไว้ก็ให้เขาโดนอากาศนะครับเวลาลมอะไรเขาจะได้พัดแล้วก็จะได้ทำให้เขาแห้งง่าย นี่ก็เป็นถุงอุปกรณ์เครื่องนอนนะครับมีเสื้อผ้าอยู่ในนี้ด้วย นี่ก็ไม่ใช่ถุงเครื่องนอนธรรมดานะครับผมนี่ก็เป็น หมอนได้ด้วยเวลานอนก็ใช้ทำเป็นหมอนนะครับเนี่ย เราเอาผ้าห่มออกแต่ยังมีเสื้อผ้าอยู่ข้างในนะครับผม เวลานอน ก็จะใช้เสื้อผ้าที่เราใช้นี่แหละนะครับ ผมใส่ในผ้าเนี้ยแล้วก็ทำหมอนนะครับ ผมเอาใส่ในเปลอย่างเงี้ยแล้วเราก็หนุนนอนนะครับ จะทำให้สบายเลยเวลาอยู่ในป่า วันนี้ก็เอามาตากผึ่งลมไว้ก่อนนะครับ ผม เอา ตากไว้ตรงนี้แหละครับผม เขาโดนลมบ้าง ก็จะมีเสื้อผ้านะครับก็มาตากไว้ นี่ ผมตากไว้เลย ตากแห้งไว้ ได้แล้ว ตัวไหนที่แห้งดีก็เก็บไว้นะครับ นี่ เหลือแค่นี้ก็ทำหมอนหนุนหัวไว้นอนเล่น รอฝนจะมานะครับ เพราะว่าฤดูฝนแล้ว ก็เตรียมตัวแบบนี้แหละ อยู่ป่าพวกผมก็อยู่แบบนี้นะครับ อยู่ง่ายๆนะครับ ผมตามภูมิประเทศข้าวของที่เรามี ก็หาได้รอบตัวนี่แหละ มาประยุกต์ใช้ประดิษฐ์ใช้เอา ทุกอย่างจำเป็นหมดนะครับ อยู่ในป่าของใช้เนี่ย จำเป็นทุกอย่างเลย อยู่ที่ว่าเราจะนำมาใช้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่เดินป่าชอบเดินป่าชอบแคมปิ้งก็ สามารถนำวิธีผมไปใช้ได้นะครับ วิธีง่ายๆ บางทีเครื่องใช้อะไรต่างๆ ก็ไม่ได้มีราคาแพงนะครับ ผมก็ธรรมดานี่แหละตามของที่เรามีบ้านๆเอามาใช้ได้ หลายๆคลิปที่ผมทำนะครับ ก็ใช้ของง่ายๆนี่แหละของที่เรามี ผสมกันไปนะครับ เพื่อความสะดวกและความอยู่รอดในป่า ขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามพวกผมทุกๆคน ทำคลิปการอยู่ป่านะครับ การใช้ชีวิตในป่านี่ วันนี้ก็เตรียมตัวนะครับ ผมรอฝนตกนะครับ ผม ก็ต้องเตรียมไว้เพราะว่าฤดูฝนช่วงนี้ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ